อ้าวที่เธอเธอไม่รู้จริงๆเหรอว่าเราแบบไม่ใช่ผู้หญิงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เหมือนผู้หญิงอะไรขนาดนั้นก็แบบไปกันไม่ได้ แต่มันมีก็มีความรู้สึกเข้ามาแบบว่าไม่พร้อมที่จะแบบเปิดใจให้กับแบบว่าทอมเพราะว่าเรายังมีความรู้สึกลึกๆที่เรายังแบบแบบชอบผู้ชายจริงๆ ก็เริ่มมีนัดเจอกินข้าวอะไรค่ะครั้งแรกเขาเห็นเห็นเราเขาก็แบบเขาก็แบบไม่ได้อะไรนะเจอครั้งแรกเขาก็แบบเออก็เหมือนปกติทั่วไปไปกินข้าวดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นนะคะยังไม่ได้แปลงเพศ อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ มีแค่แบบหน้าอก
But life is one big riddle of the future and what.
เดีย เดียมี ไม่ใช่อ่ะ ไม่ได้ มันไม่ได้จริงว่ะ
อ้าวที่เธอเธอไม่รู้จริงๆเหรอว่าเราแบบไม่ใช่ผู้หญิงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เหมือนผู้หญิงอะไรขนาดนั้นเขาบอกเขาไม่รู้เขามองไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบไปกันไม่ได้ความคิดของเราก็คือยังไม่เข้าใจเขาแบบว่าทำไมต้องมีกำแพงกับเราตอนนั้นเราก็ยังแบบไม่เข้าใจจนแบบ เรามาเจอกับความรู้สึกนั้นด้วยตัวเองตอนที่เราคบกับกับอีกคนหนึ่งที่เป็นที่เป็นทอมอะค่ะ เดียตอนนั้นนะเจอกับความรักที่มันเริ่มแบบไม่โอเคมาหลายๆครั้งตอนนั้นเราก็เห็นคนรอบข้างของเราบางคนนะคะกับที่เป็นสาวเพศสองเหมือนเราอะค่ะมีแฟนเป็นทอมแล้วตอนนั้นเราก็ยังไม่เข้าใจไม่เก็ตว่าแบบเอ้ยกะเทยคบกับทอมได้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มแบบมองแบบเอ้ยเขาก็รักกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราไปได้คุยกับเขาได้ เห็นว่าเขาแบบเอ้ยเขา take care เราดีจังมันเป็นความรู้สึกที่เราไม่เคยได้รับแต่ก่อนที่เราต้องเป็นเป็นฝ่าย take care ความรู้สึกของผู้ชายค่ะเราก็ใจอ่อนแบบว่าเปิดลองเปิดใจดูก็ได้ลองแบบลองคบดู ทุกอย่างมันก็เหมือนจะไปได้ดีนะคะแต่แบบ แต่มันมีก็มีความรู้สึกเข้ามาแบบว่า ไม่พร้อมที่จะแบบ ไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับแบบว่าทอมอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเรายังมีความรู้สึกลึกๆที่เรายังแบบแบบชอบผู้ชายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มอ๋อมันเป็นความรู้สึกนี้เองที่แบบว่าคนอื่นมันผู้ชายคนอื่นแบบรู้สึก
This is the
ไม่ได้ เดีย แนน เดียขอโทษนะ มันไม่ได้จริงๆอ่ะ เดีย
ก็เลือกที่จะบอกเขาตรงๆอะค่ะแบบว่า เรารู้สึกแบบนี้นะเรารู้สึกแบบเราเปิดใจให้เธอได้ไม่เต็มที่จริงๆเรารู้สึกดีกับเธอแต่ว่าความรู้สึกเรามันไม่ได้จริงๆ เรื่องเพศกับความรักที่มันตอนนี้คือมันเปิดกว้างมากขึ้นแต่ในเรื่องของความรู้สึกอะค่ะมันก็เป็นเรื่องของความรู้สึก ความรู้สึกของเรามันต้องเท่ากันนะคะในการที่เราไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือสาวเพศสองหรือทอมอะค่ะในการที่เราจะรักกันอะมันไม่เกี่ยวกับว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าคุณเป็นเพศอะไรแต่มันต้องมันความรู้สึกของเรามันต้องเท่ากันมันต้องไปด้วยกัน แล้วมันก็จะสามารถที่ทำให้ความรักอะค่ะมันเดินมันเดินต่อไปด้วยดีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอทีได้ไหมแค่ดึงตัวเองให้กลับมาบอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี ทิ้งมันไปสุดท้ายก็แค่หนึ่งความผิดพลั้งไม่เคยจะให้ราคากับรักลวงหลอกของคนที่หักหลัง ต้องผิดหวังเพราะรักมันห่วยไม่โทษใคร